เนื้อปลาดุกหั่นเนื้อแยกก้างออกนะครับ เป็นชิ้นๆแบบนี้ฮะ เราก็จะมาทอดให้กรอบเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ทอดให้กรอบนะฮะ กรอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปผัดพริกขิงฮะปลาดุก ยังไม่กรอบเลยนะครับแต่กระเด็นนะฮะต้องปิดฝาไว้ครับ ยังไม่หลุดร่อนจากกระทะนะครับต้องทอดไปอีกสักพักนึงนะฮะเดี๋ยวถ้าเขาสุกกรอบเนี่ยเขาจะหลุดร่อนจากกระทะเองฮะ กระเด็นน้ำมันร้อนนะกระเด็น โอ้กระเด็นนะยังกลับไม่ได้ต้องให้หายกระเด็นก่อนแล้วค่อยกลับนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามากลับกันนะครับน่าจะกรอบไปข้างนึงแล้วครับ เหมือนจะติดนิดๆด้วยฮะติด ติดกระทะด้วย
กรอบแล้วครับดับไฟก่อนนะครับ ถ้าเกิด กรอบมากกว่านี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะขมเลยนะฮะ ไม่อร่อยฮะก็เอา ประมาณนี้เลยครับนี่ฮะ เราก็ตักขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นเนื้ออย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทอดก้างกลางฮะก้างกลางกินได้ครับ แต่ว่าต้องแยกเนื้อแบบนี้นะฮะก้างกลางจะกินได้หมดเลยทั้งชิ้นเลย อันนี้ก็ กรอบแล้วเดี๋ยวเราเอาไป ขึ้นตะแกรงพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาผัดน้ำพริกแกงกันฮะ